สวัสดีครับ ผมพลบจาก PN Audio Products ครับ คลิปนี้เป็นคลิปการรีวิวความแตกต่างของคอร์สแต่ละรุ่นนะครับของ PN Audio Products นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สรุ่นเล็ก AC 22-D คอร์สรุ่นกลาง อันนี้รุ่นล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ AC 24-SB แล้วก็คอร์สรุ่นใหญ่ AC 34-D นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียเป็นยังไง เพื่อเป็นข้อมูลให้สำหรับลูกค้าในการพิจารณาในการที่จะเลือกมาเป็นไว้เป็นเจ้าของนะครับ ครับ เริ่มจากรุ่นเล็กนะครับคือ AC 22-D นะครับ คอร์สรุ่นนี้จะเป็นคอร์ส2ทางสเตอริโอนะครับ หรือถ้าจะเรียกให้เห็นภาพพจน์ก็คือว่าผมจะเรียกว่า1บวก1 1บวก1คำว่า1ก็คือ low มีแค่1 high มีแค่1นะครับ หรือเรียกว่า1บวก1นะครับคอร์สตัวนี้สามารถที่ปรับ low ได้ แล้วก็ปรับ high ได้ เพราะมันเป็น2ทาง มี delay ให้ มี low invert ให้นะครับ แล้วก็ทุก band ก็จะมี VU นะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่ประหยัดนะครับ ใช้งบน้อย แล้วก็เนื้อเสียงจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะปรับได้แค่ low กับ high นะครับ ข้างในมีจุดตัดอยู่ 86 เฮิรตซ์นะครับ จุดตัด low อยู่ที่ 86 นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็กลางแจ้งได้ดีนะครับ ก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นกลางนะครับ AC 22-SV รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 2 ทางสเตอริโอนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือว่ารุ่นนี้ผมจะเรียกว่าเป็นรุ่น2 2บวก2แล้วก็แล้วกันนะครับ ก็คือเป็น 2 ทาง แต่ว่าสามารถที่จะปรับ low ได้ 2 ปรับ high ได้2นะครับ หรือเราเรียกว่า2บวก2นะครับ เข้าใจง่ายนะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะปรับทางด้าน low นะครับ ได้อิสระ2 ช่วงแล้วก็คือปรับ sub bass นะครับที่ความถี่ 60 เฮิรตซ์จะได้เสียงที่นิ่มนุ่มนะครับนุ่มๆนะครับ ออกนุ่มๆลึกๆ มีพลัง แล้วก็เสียง low นะครับ จุดตัดอยู่ที่ 135 ก็คือเป็นเสียงลูกกระแทก ลูกค้าสามารถที่จะปรับ2โซนนะสามารถที่จะปรับให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้ว่าอยากจะได้ลูกกระแทกผสมกับลูกนุ่มก็ปรับได้เลยนะครับ โดยความถี่ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วก็คือ 60 กับ 135 ผสมกันก็คอนเซปต์นี้ก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับ ส่วนทาง high ก็เป็นจุดตัด 3K5 ทับ 2K5 ก็คือสามารถปรับเสียงกลางนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ 135 ไปยาวไปจนถึง 3.5K นะครับ ก็คือปรับเสียงกลาง ส่วนเสียงแหลมก็เริ่มจาก 2.5K อันนี้คือ เสียงที่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ ฟังสบายนะครับ มี delay ให้ แล้วก็มี boost bass ให้อีก 6 dB นะครับ อันนี้ก็ ถ้าลูกค้าที่อยากจะเน้นทางด้าน low ก็ทางรุ่นนี้คอร์สรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับ ครับรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นใหญ่ AC34-D คอร์สรุ่นนี้เป็นได้ทั้ง3ทางและ4ทางสเตอริโอนะครับเป็น2ทางก็ได้นะครับด้วยฟังก์ชัน mid high sum นะครับก็คือต่อแบบ2ทางแต่ปรับได้เหมือน4ทางนะครับซึ่งคอร์สรุ่นอื่นในโลกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งกรณีที่ลูกค้าใช้อยู่ในโหมด3ทางเนี่ยก็จะมีช่องที่เหลืออีกช่องหนึ่ง เป็น full range นะครับสามารถที่จะเอา full range ตรงนี้ เอาไปใช้งานต่อเครื่องเสียงอื่นๆอีกชุดหนึ่งหรือต่อเครื่องเสียงเพื่อที่จะไป control monitor บนเวทีก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับรายละเอียดคอร์สรุ่นนี้ผมจะเรียกว่าคอร์ส1+3แล้วกันนะครับฟังง่ายๆ1ก็คือมี low แค่1มี3มี high ถึง3ตัวนะครับก็คือ1+3นะครับสำหรับ low จุดตัดอยู่ที่86นะครับต่ำกว่า86ก็อยู่ที่ low เพราะฉะนั้นจะได้เสียงที่มี ค่อนข้าง หนักแน่นนะครับนุ่มมีพลังนะครับแล้วก็มีลูกกระแทกนิดหน่อยนะครับภายในแล้วก็กลางแจ้งก็ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็สำหรับ high นี่ก็จะปรับได้ละเอียดนะครับก็คือแยกมาเป็น3ส่วนก็คือ mid low ข้างในจะใส่การ์ด800นะครับก็คือ mid low นี่ก็คือตั้งแต่86จนถึง800เนี่ยก็จะปรับในย่าน mid low ตรงนี้ ส่วน mid high ก็ข้างในก็จะมีการ์ด 3K5 ทับ 2K5 นะครับก็คือตั้งแต่800ไปจนถึง 3.5K เนี่ยก็จะมาออกที่ mid high แล้วก็ ส่วน high นี่คือตั้งแต่ 2.5K เป็นต้นไปก็จะมาออกที่ high นะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับเสียงกลางแหลมนี่จะเน้นตรงนี้มากนะครับ ส่วนและอีกอย่างมันมี delay ให้นะครับมี delay ระหว่าง low กับ mid low ตัวนี้แล้วก็มี low invert นะครับรุ่นนี้ก็จะมีปุ่ม control นะครับเนื่องจากเขาเป็น3ทางและ4ทางปุ่มแรก จะเป็นตัวเลือกว่าเราจะอยากจะเป็น3ทางหรือ4ทางนะครับถ้าเราไม่กดนะครับไม่กดก็คือจะเป็น3ทางถ้าไม่เป็น3ทางถ้าเป็น3ทางตรงนี้ เพราะนั้น3ทางก็คือมี low นะครับแล้วก็มี mid แล้วก็มี high ดูตรงนี้เลยครับ mid 3 way high 3 way นะครับก็คือเราปรับได้3ทางมี low มี mid แล้วก็มี high ส่วนไอ้ตัวนี้เป็น full range เป็น volume ที่ control เรื่อง full range นะครับสามารถที่เร่งได้ 12 dB เหมือนกันนะครับไป control ที่ เครื่องเสียงชุดอื่นเดี๋ยวดูทางด้านหลังก็จะเข้าใจอีกนะครับ ส่วนปุ่มที่2เป็นปุ่ม sum นะครับปุ่ม sum นั่นก็คือสัญลักษณ์มันจะโยงกันไปที่4ทางนะครับกรณีที่เราใช้4ทางแบบ pure ๆนะครับก็คือมีต่อเครื่องเสียง power amp 4ตัวเลยนะครับก็คือเป็น4ทางจริงๆเนี่ย เราก็ต่อได้แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้ฟังก์ชัน sum เนี่ยก็คือเรากดตรงนี้คู่กันไฟ sum จะขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราต่อเครื่องเสียงเราแค่2ทางนะครับแต่ว่าปรับได้อิสระเหมือน4ทางเลยครับก็คือมี low mid low mid high แล้วก็ high นะอย่างที่ว่าครับคอร์สอื่นในโลกนี้ไม่มีที่จะทำได้มีฟังก์ชันเหมือนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับสำหรับด้านหลังจะเป็น Output นะครับ จะเป็น Output ส่วนด้านหน้าก็คือเอาไว้สำหรับปรับนะครับ ด้านหลังเอาไว้สำหรับต่อนะครับ คือต่อเข้ากับระบบเครื่องเสียงของลูกค้านะครับ เราจะดูง่ายๆก็คือว่าอันไหนที่เป็นระบบ 2 ทางก็ดูที่ Output นะครับของแต่ละ Channel ไม่ว่าจะเป็น Channel A หรือ Channel B นะครับ ถ้าเป็น 2 ทางเขาก็จะมีแค่ Low กับ High นะครับ Low กับ High ก็คือต่อเข้ากับเครื่องเสียงของลูกค้าที่มีแค่ Low กับ High ครับ High ของลูกค้าระบบเครื่องเสียงก็คือตู้ลำโพงที่มีเสียงกลางกับเสียงแหลมอยู่ในตู้เดียวกันนะครับ แล้วข้างในตู้ก็จะมี Passive Network นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรียกว่าระบบ 2 ทางนะครับ อย่าง AC 22-D นะครับ ก็จะเป็น 2 ทางเพราะว่ามี Low กับ High นะครับ ส่วน AC 24-SB นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 ทางนะครับ คือต่อได้ Low กับ High แต่ด้านหน้าปรับได้เหมือน 4 ทางนะครับ ก็คือ Low Sum ก็คือปรับ sub bass กับ Low แล้วก็ส่วน Mid High Sum ก็คือปรับ Mid กับ High ที่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือรุ่นพิเศษนะครับ ก็คือรุ่นที่ ในโลกนี้ไม่มีครับ ก็คือสามารถที่จะปรับได้เหมือน 4 ทางแต่ต่อเหมือน 2 ทางนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่ก็คือ AC 34-D นะครับ Output เขาจะเป็น 4 ช่องก็คือสูงสุดก็คือเขาเป็นได้ 4 ทางนะครับ หรือ 3 ทางก็ได้นะครับ ก็จะต่อ ยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็น 3 โหมดนะครับ ผมด้านหลังเนี่ยของ AC 34-D ผมก็พยายามเขียนให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าลูกค้าใช้โหมด 4 ทางก็จะดูด้านบนสกรีนด้านบนนะก็คืออันนี้เป็น low 4 ทาง อันนี้เป็น mid low 4 ทาง อันนี้เป็น mid high 4 ทาง อันนี้เป็น high 4 ทางของ Channel A นะครับ Channel B ก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าลูกค้าเล่นเป็นโหมด 3 ทางนะครับ ก็มาดูแถวแถวข้างล่างแถวที่2เนี่ยนะครับ ก็คืออันนี้เป็น low ช่องนี้เป็น low 3 ทาง อันนี้ช่องนี้เป็น full range นะครับ แล้วอันนี้เป็น mid เสียงกลาง 3 ทาง อันนี้เป็น high 3 ทาง ถ้าลูกค้าใช้โหมด sum นะครับ ก็คือปรับก็คือต่อเหมือน 2 ทางนะก็คือต่อ low กับ sum ตัวนี้ต่อแค่ 2 ช่องตรงนี้นะครับ low กับ sum ตัวนี้ก็คือ low กับ high เนี่ยนะครับ แต่ปรับด้านหน้าได้เหมือน 4 ทางครับ ซึ่งข้ออื่นในโลกนี้ไม่มีนะครับ ส่วนสำหรับ Input ก็เป็น Stereo In เหมือนปกติทั้ง 3 รุ่นนะครับ คือมี2 Channel คือ Channel A กับ Channel B นะครับ สรุปเลยว่า คอทั้ง3รุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายต่อง่ายก็คือรุ่น AC 22-D นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เนื้อเสียงเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ อันนี้ง่ายประหยัดนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากจะเน้นเสียงเบส เบสหนักแน่น เบสปรับได้ ก็คือ2บวก2ตัวนี้ก็คือแนะนำให้เป็นรุ่น AC 24-D นะครับ ตัวนี้ลูกเล่นเขาจะเน้นไปทางเสียงต่ำเสียงเบสนะครับ เสียง sub bass นะครับ ส่วนถ้าลูกค้าที่อยากเล่นเป็นระบบ 3 ทาง หรือเป็นระบบ 4 ทางนะครับ pure ๆเนี่ยก็แนะนำให้เล่นรุ่นใหญ่ก็คือ AC 34-D หรือลูกค้าที่มีระบบ 2 ทางอยู่แล้ว แต่อยากจะปรับเขาเรียกว่าอยากจะปรับกลางแหลมได้อย่างละเอียด ก็แนะนำว่าให้เล่นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าใช้ระบบแค่2ทางแต่ปรับได้เหมือน4ทางนะครับรุ่นนี้ก็จะคุ้มค่าที่สุดจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ